สวัสดีค่ะ มาพบกับชิตาเพจค่ะ เพจแห่งการพัฒนาตัวเองเพื่อให้เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเมื่อวานเสมอนะคะ เรามาล้อมรั้วหัวใจด้วยตัวของเราเองกันค่ะ เรื่องราวอาทิตย์นี้นะคะที่นี้จะเล่าจะแชร์จะเป็นประสบการณ์ของการฟังธรรมนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวอะค่ะ ที่นี้ไม่ค่อยจะเข้าใจแล้วนี่ก็คือฟังฟังมาเรื่อยๆอะค่ะ จนมาวันหนึ่งอะนี่สามารถแตกฉานและนี่เข้าใจแล้ว นี่จึงอยากจะมาแชร์นะคะอ่าถ้าจะว่าเป็นภาษาธรรมะก็ได้นะคะ คือสมัยก่อนนะคะที่นี่ฟังฟังเวลาที่แม่จะชอบเปิดธรรมะให้ฟังอะค่ะ แล้วเวลาที่เราฟังอะมันจะมีคำหนึ่งที่นี่ไม่สามารถที่จะแยก แยกความหมายของมันออกจากกันได้ นั่นก็คือคำว่า ปล่อยวางกับคำว่าปล่อยปละ ซึ่งสองอันนี้ค่ะ คือนี่พยายามคิดแล้วว่าถ้าเราปล่อยวางกับปล่อยปละความหมายของมันนะมันจะแตกต่างกันยังไง ในเมื่อการปล่อยวางคือการที่เราจะไม่ยึดถืออะไรมาในในจิตใจแล้ว แล้วก็การปล่อยปละ นั่นก็หมายถึงว่าการที่เราจะไม่เอาอะไรแล้วเช่นกัน ซึ่งก็คือ นี่ไม่สามารถที่จะแยกความหมายที่แท้จริงและมองลึกๆได้อะค่ะว่าการปล่อยปละและปล่อยวางมันต่างกันยังไง ซึ่งอ่าตอนนั้นก็เป็นคำถามมาเรื่อยๆ แต่นี่คิดว่านี่จะได้คำตอบในสักวันหนึ่งซึ่งมาเอ่อเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะคะ ที่นี่ไปฟังธรรมะอะค่ะ แล้วนี่ก็เข้าใจความหมายแล้วแหละ แต่ว่า นี่ยังไม่มีโอกาสที่จะได้มาพูดมาคุยเรื่องนี้พอวันนี้ค่ะ มีโอกาสที่จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการปล่อยวางและการปล่อยปละว่ามันต่างกันยังไง เพราะว่านี่เข้าใจและนี่แตกฉานในในการฟังตอนที่นี่ ฟังธรรมะของหลวงปู่ชาสุภัทโทค่ะ ที่เกี่ยวกับการที่ท่านสอนให้ลูกศิษย์ในวัดอะรู้จักการปล่อยวาง แต่ลูกศิษย์ของท่านนะเข้าใจผิด เดี๋ยวนี้จะขอเท้าความไปถึงเรื่องที่ท่านเล่าให้ฟังก่อนนะคะ คือตอนที่ท่านนะคะเป็นท่านเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดหนองป่าพง ท่านสอนให้ลูกศิษย์ของท่านนะรู้จักการที่เราจะไม่ยึดติดอะไร ให้เราปล่อยวางทุกอย่างลง ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลหรือว่าเป็นการปล่อยวางก็คือเป็นศึกษาทางธรรมทั่วๆไปนะคะแต่จะมีลูกศิษย์ของท่านองค์นึงอะค่ะ ที่เหมือนนี่เลยคือนี่ไม่เข้าใจเหมือนกัน ลูกศิษย์ของท่านองค์นี้ค่ะ ก็คืออยู่กุฏินี้แหละ แล้วเผอิญว่ากุฏิที่ท่านอยู่อะค่ะ ดันหลังคาค่ะ โดนลมพัดแล้วก็คือปลิวออกมาจากออกจากกุฏิอะค่ะ แล้วหลังคาก็ตกกระจายแล้วก็กระเด็นไปอยู่ที่ตรงลานวัดอะค่ะ แล้วท่านก็ไม่ทำอะไรเลยท่านก็เฉย ท่านก็อ๋อโอเคท่านหลังคามันรั่วใช่ไหมเออหลังคามันไม่มีหลังคาใช่ไหม ท่านก็ย้ายอาสนะ ย้ายที่เขาเรียกอะไรในภาษาธรรมะนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ที่นอนอะค่ะ ก็คือย้ายไปอยู่ที่อื่น ส่วนฝนมันก็ตกลงหลังคา มันก็ตกลงตรงนั้นล่ะค่ะ จนวันหนึ่งอะค่ะ ถ้าอ่าหลวงปู่ชาเดินมาเจอก็เลยถามว่า เอ๊ะ นี่มันหลังคาของใคร ทำไมไม่รู้จักเก็บ ทำไมถึงปล่อยให้เป็นอย่างนี้ ก็ท่านก็ได้ทราบความว่าเป็น เป็นหลังคาของกุฏิพระท่านนั้นน่ะนะคะท่านก็เลยเข้าไปหาแล้วไปไปคุยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมหลังคาเนี้ยไม่เอาไปซ่อมให้มันเรียบร้อยทำไมถึงปล่อยไว้อย่างนั้น ลูกศิษย์ของท่านบอกว่าเอ้าก็หลวงปู่บอกให้ผมปล่อยวางผมก็ปล่อยวางในเมื่อหลังคามันพังผมก็ปล่อยวางแล้วผมไม่ได้คิดจะทำอะไรก็คือปล่อยวางออกไปจะได้ไม่ต้อง จะต้องไม่ต้องมายึดติดไงถ้ามันนั้นก็คือผมก็ก็ย้ายที่นอนย้ายอาสนะไปอยู่ที่อื่นผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วท่านนะคะก็เลยอธิบายให้ฟังเป็นยกใหญ่ว่าการปล่อยวางอะค่ะมันเป็นแบบนี้ คือลักษณะนะคะที่ที่ท่านอธิบายให้ฟังอะค่ะนี้เข้าใจในความหมายของนี้นะคะว่าการปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการปล่อยปละละเลยเป็นคนละเรื่องการปล่อยปละละเลยคือการที่ เราอะค่ะมีมีงานมีความรับผิดชอบที่เป็นของเราแต่เราไม่ทำ มีสิ่งที่เราจะต้องทำแต่เราไม่ทำเพราะเราไม่ได้สนใจที่จะทำมันไม่สนใจที่จะสร้างหรือไม่สนใจที่จะดูแลมันนะคะแล้วเราก็ปล่อยปละไปเลยปล่อยทิ้งเลยซึ่งจริงๆงานนั้นอ่ะอาจจะเป็นงานของเรา การเกิดเป็นคนนะคะ สิ่งหนึ่งที่พึงกระทำที่สุดก็คือการทำหน้าที่ของตัวเองซึ่งหน้าที่ของตัวเองนั้นคือถ้าอย่างอย่างพระท่านใช่ไหมคะก็จะกวาดลานวัด อ่าเดินจงกรมนั่งสมาธิหรือกิจกรรมของวัดอ่าจำเขาเรียกอะไรนะคะจำวัดใช่ไหมคะจำวัดหรือว่าสวดมนต์ไหว้พระที่เป็นกิจวัตรของท่านในขณะที่เราอะค่ะที่เป็นปุถุชนกิจวัตรของเราก็อาจจะอ่าทำงานทำความสะอาดบ้านที่อยู่อาศัยหรือมีอีกหลายๆอย่างอะค่ะที่เป็นกิจวัตรที่เราจะต้องทำและต้อง ต้องทำด้วยหน้าที่ของการเกิดเป็นคน วันไหนที่เราปล่อยปละหน้าที่ตรงนั้นอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่เราอะค่ะไม่ต้องสนใจอะ จะกลายเป็นว่าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรสักอย่างอะค่ะ เราอะจะไม่มี จะไม่มีคุณค่าในตรงนั้นเราจะไม่สามารถที่จะ นี่จะเรียกว่ายังไงอะไม่สามารถยังความเป็นคนให้เกิดประโยชน์สูงสุดอะค่ะนี่น่าจะใช้ประโยคนี้แต่นี่ไม่รู้ว่าทุกคนเข้าใจไหมนะคะก็คือถ้าเรามีหน้าที่ที่ต้องทำแล้วเราไม่ทำอะค่ะนั่นคือการปล่อยปละละเลย การทำที่ดีที่สุดในการปล่อยวางในความหมายของหลวงปู่ชาค่ะที่ท่านอธิบายก็คือ เมื่อคุณมีหน้าที่คุณจึงทำ ทำให้มันดีที่สุดอย่างในกรณีที่กุฏิพังใช่ไหมคะถ้าเกิดกุฏิพังหน้าที่ของสงฆ์ที่ท่านอยู่อะค่ะท่านจะต้องซ่อมแซมท่านจะต้องบำรุงให้ดีที่สุดเพื่อที่จะยังให้ให้ให้กุฏินะคะสามารถใช้งานได้นานที่สุดแต่ถ้าวันหนึ่งที่ท่านซ่อมแล้วซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมแล้วซ่อมอีกแล้วมันไม่สามารถซ่อมแซมได้และจำเป็นจะต้องปล่อยวางอันนั้นนะคะคือสุดวิสัยที่เราจะทำท่านให้ปล่อยวางและยอมรับจริงๆว่าเนี่ยคือสิ่งที่ สิ่งที่มันไม่สามารถ เราไม่สามารถหลีกหนีได้เราจะต้องเจอในเมื่ออย่างที่เราเคยคุยกันค่ะหลวงปู่ชาเสมือนเป็นอาจารย์ของนีอีกท่านหนึ่งนะคะที่นีติดตามเกี่ยวกับ YouTube เพราะว่า เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่ก็ได้จากท่านนี้แหละแล้วทำให้นีเข้าใจแตกฉานและเรื่องกุฏินี้ก็เหมือนกันค่ะถ้าวันหนึ่งถ้าเกิดกุฏิเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมันตั้งอยู่แล้วเราซ่อมบำรุงซ่อมบำรุงซ่อมบำรุงให้มันคงอยู่ใน status หนึ่งหมายถึงอยู่ในสถานะที่มันใช้งานได้แล้วถ้าวันหนึ่งมันจะต้องดับสลายไปคือมันพังจนเราซ่อมไม่ได้ค่ะ อันนั้นนะคือสิ่งที่เราจะต้องปล่อยวาง หลังจากที่นี้ได้คิดนะคะแล้วนี้ก็มานั่งตกผลึก การปล่อยวางและการปล่อยปละละเลย เมื่อเอามาเทียบกันจริงๆคือมันคนละเรื่องมันคนละความรู้สึกเราจะต้องแยกกันให้ออกเพราะถ้าเราไม่สามารถที่จะแยกคำสองคำนี้ออกค่ะ มันจะทำให้สิ่งที่เราเราทำในชีวิตประจำวันสิ่งที่เราต้องใช้ชีวิตอะค่ะจะไม่มีคุณภาพจะไม่สามารถ จะไม่สามารถ ทำได้ดีเท่าที่มันควรจะเป็นนะคะเพราะท้ายที่สุดหัวเราอาจจะโดนฝึกถ้าเกิด ถ้าเกิดเราเข้าใจผิดคำว่าปล่อยวางและอ่าแล้วก็ปล่อยปละอะค่ะว่าคิดว่ามันเป็นคำทำเดียวกันเราคือไม่ทำอะไรเลยเราปล่อยวางไปเลยคือต่อให้มันดีหรือไม่ดีเราปล่อยวางไปเลยค่ะ ในชีวิตของเราจะเต็มไปด้วยขยะ ขยะในของที่ไม่มีคุณภาพเพราะท้ายที่สุด สิ่งที่เป็นขยะที่อันตรายที่สุดก็คือนิสัยของเรา นิสัยที่มีการปล่อยปละละเลยหรือที่ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ามักง่าย มันจะกลายเป็นคำที่ติดตัวเราแล้วจะทำให้เราอะค่ะเข้าใจว่าตัวเราอะปล่อยวางแล้วเราไม่ได้ถือสาหาความกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วอะค่ะเรามักง่าย เราไม่ทำในสิ่งที่พึงกระทำเราไม่ทำให้จนสุดความสามารถก่อนที่เราจะปล่อยวางว่าเราไม่สามารถทำอะไรต่อได้แล้วและเรื่องบางเรื่อง เราไม่สามารถทำได้จริงๆอะค่ะเราจึงจำเป็นจะต้องปล่อยวางมันไว้เพื่อที่เราจะต้องก้าวไปข้างหน้าต่อและทิ้งสิ่งสิ่งที่เราทำไม่ได้เอาไว้ข้างหลังเพราะท้ายที่สุดแล้วเวลาผ่านไปทุกอย่างมันจะผ่านไปค่ะ แต่ขณะเดียวกันถ้าเราถ้าเราอะค่ะสามารถแยกคำว่าปล่อยวาง ออกจากคำว่าปล่อยปละละเลยได้ มันจะทำให้เราอะค่ะ ใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้นเพราะไม่ว่าสิ่งที่เราจะทำสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายว่าคุณจะทำอะค่ะ จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ท้ายที่สุด หัวใจของเราอะค่ะจะสามารถแยกแยะได้ว่า มันทำจนสุดความสามารถแล้วและมันจะติดเป็นนิสัยของเราในทุกๆเรื่องที่เราทำว่า ทุกๆอย่างเราจะต้องทำให้เต็มความสามารถแต่ถ้าวันหนึ่งมันไปไม่ถึงสิ่งที่เราตั้งไว้ มันจะเป็นประสบการณ์ค่ะ มันจะไม่ใช่ข้อเสียมันจะไม่ใช่ความเจ็บปวดที่เราจะต้องมากอดไว้เพราะว่าคุณมีนิสัยของการปล่อยวางเป็นพื้นฐานของของชีวิตประจำวันคุณมี นิสัยปล่อยวางเป็นพื้นฐานที่รองรับหัวใจของคุณในเวลาที่คุณล้มคุณผิดหวังคุณเสียใจ นี่อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองเรียนรู้ดูนะคะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ การปล่อยวางเป็นคุณสมบัติหนึ่งที่เราพึงจะต้องมีติดตัวไว้ เพราะท้ายที่สุดแล้วค่ะ ในทุกๆเรื่องที่เราทำอะค่ะ มันจะมีความพยายามอยู่ในนั้นอย่างเต็มร้อย แต่ถ้าวันหนึ่งที่เราไปไม่ถึงฝัน ถ้าวันหนึ่งอะค่ะ เราไม่สามารถที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ที่เราตั้งเป้าหมายไว้ อย่างน้อยคำว่าปล่อยวางอะค่ะ มันจะรองรับหัวใจ มันจะรองรับความรู้สึกของเรา ให้เราอะค่ะ สามารถที่จะ ก้าวข้ามปัญหานั้น แล้วเราเดินต่อไปข้างหน้า ด้วยหัวใจที่ไม่ต้องกังวลว่าเราทำดีที่สุด ทำดีที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้แล้ว นี่ลองให้ นี่อยากจะให้ทุกคนนะคะ ลองฝึกดูนะคะ ถ้าเราสามารถแยกสองคำนี้ออกจากกันได้ นี่คิดว่าการใช้ชีวิตของเราอ่ะ มันจะง่ายขึ้น วันนี้อาจจะเป็นภาษาธรรมะหน่อย ซึ่ง มันเป็นธรรมะที่เราจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะว่าในทุกๆปัญหายิ่งในสภาวะที่เราเป็นโควิดอะค่ะ ถ้าเราไม่สามารถปล่อยวางเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้เลยอะ มันจะทำให้ลำพังปัญหาโควิดมันก็มากพอแล้ว ลำพังปัญหาของการใช้ชีวิตที่เกิดจากโควิดอะมันก็มากพอแล้ว ถ้าเราจับทุกอย่างมายึดมากอดไว้อะค่ะ ในที่สุดคนที่หนักที่สุดก็จะเป็นเรา นี่ฝากไว้ด้วยนะคะ หากเรื่องราวดีๆนี้นะ ไปถึงใครสักคนนึงอะค่ะ แล้วสามารถทำให้คนคนนึงอะสามารถที่จะฉุกคิดขึ้นได้ และสามารถปรับเปลี่ยนความคิดและให้เขามีความสุขมากขึ้น นี่จะดีใจมากเลย แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ นี่ฝากชิตาเพจด้วยนะคะ นี่วางไว้ทั้งที่ YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ ขอเรื่องราวดีๆนี้ทำให้คุณมีความสุข และขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตที่ปล่อยวางนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ